วันนี้เวลา 16:31 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเป็นวัดประจำรัชกาลตามโบราณราชประเพณีนิยม ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย โอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าพระอุโบสถ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ แล้วทรงวางผ้าไตรเหนือผ่านแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้ที่ประทับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งพระองค์ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่ 7 กับพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระบรมราชสรีรางคารรัชกาลที่ 9 ต่อจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนหลังผ้าไตร พระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงยืนณที่นั้น ทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรและประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธาน ทรงว่านะโมตัสสะจบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ประเพณีการทอดกฐินมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลที่พุทธศาสนิกชนยึดถือปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบันมีทั้งพิธีหลวงและพิธีราช โดยมีกำหนดระยะเวลาถวายเพียง1 เดือนหลังจากวันออกพรรษาคือตั้งแต่วันแรม1ค่ำเดือน 11 ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 12 หรือตั้งแต่วันตักบาตรเทโวจนถึงวันลอยกระทง ช่วงระยะเวลานี้เรียกว่ากฐินกาลคือระยะเวลาทอดกฐินหรือเทศกาลทอดกฐิน ซึ่งในปีนี้อยู่ระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 19 พฤศจิกายน 2564 เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระอัฐิ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์วาดวาสโน พระราชอุปัธยาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ต่อจากนั้นทรงทอดผ้าไตร5ไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ เมื่อสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงครองผ้าพระกฐินเสร็จ และทรงพระดำเนินกลับมาประทับที่เดิม ในการนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก สำหรับวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร มีพื้นที่รวมทั้งหมด 10 ไร่ 88 ตารางวา เป็นวัดที่มีการจัดวางแผนผังอย่างงดงาม และประดับประดาอย่างวิจิตรบรรจง ทั้งนี้วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามได้ร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ดำเนินการจัดสร้างกระเบื้องโมเสกภาพพระพุทธภาพพระคุณ10 ประเภท แห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประกอบด้วยพระเกียรติคุณ พระอุปถัมภ์คุณ พระกรุณาคุณ พระเมตตาคุณ พระอุปการะคุณ พระวิริยคุณ พระอภิปาลคุณ พระอัปปมาทคุณ พระวิจารณคุณ และสนองพระคุณ ประดับที่ฝาผนังพระอุโบสถ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบูรณปฏิสังขรณ์วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม เนื่องในวาระ 150 ปีแห่งการสถาปนาพระอาราม พุทธศักราช 2563 ในพระบรมราชูปถัมภ์ เวลา 17:06 น.เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธเทวปฏิมากร พระประธานพระอุโบสถ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ทั้งนี้ในการถวายผ้าพระกฐินของพระมหากษัตริย์จัดเป็นพระราชพิธีที่สำคัญประจำปีเรียกว่าพระกฐินหลวง ซึ่งพระมหากษัตริย์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เอง หรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปทรงถวายผ้าพระกฐินแทนพระองค์ หรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งไปถวายผ้าพระกฐินแทนพระองค์ณพระอารามหลวงสำคัญ ส่วนพระกฐินพระราชทานเป็นพระกฐินที่พระมหากษัตริย์พระราชทานผ้าพระกฐินและเครื่องบริวารพระกฐินแก่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายอย่างพระอารามหลวง